ครับสวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกคนอ่ะวันนี้ผมพอดีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับไปส่งลูกมา พอดีกลับมาปุ๊บเห็นกราฟก็เลย เข้าจุดตรงที่ผมทำคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ครับกลับไปดูกันได้นะครับพอดีก็มาเข้าพอดีเลย BTC ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า อาจจะลงเลยก็ได้นะครับถ้าขึ้นมาทรงนี้เนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอแนะนำก่อนครับว่าผมมาทำคลิปผมไม่ได้ชักชวนให้ทำตามนะครับ หรือชี้นำในการลงทุนผมแค่มาวิเคราะห์กราฟและโครงสร้างของกราฟเนี่ยไปในมุมมองตามความคิดแล้วก็เครื่องมือที่ผมได้ฝึกเรียนรู้มานะครับด้วยตัวผมเอง แล้วก็อยากจะมาเผยแพร่ตรงนี้เป็นเชิงความรู้ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์แล้วก็เทรดเดอร์มือใหม่ ที่กำลังเข้าสู่ตลาดเพื่อไม่อยากให้มีการเสียหายมากมากไปกว่านี้ การทำคลิปของผมก็หลักๆก็จะแบบมองมุมมองคือมองเจ้าว่าเจ้าอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะเจ้าไปอยู่ฝั่งไหนก็คือเพื่อฝั่ง สามเปอร์เซ็นต์ คือฝั่งที่เจ้าอยู่ ฝั่ง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นฝั่งที่ นักลงทุนรายย่อยนะครับหรือว่าเป็นเม่าที่จะอยู่ พูดง่ายๆก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ มักจะไปกิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับประมาณนี้ผมก็ทำคลิปโดยประมาณนี้ <coughs> และที่สำคัญก็คือที่ผมมาฝึกทำคลิปตรงนี้ผมตั้งใจจะทำ บัญชีทดลองเนี่ยเริ่มจากสามร้อยดอลลาร์นะครับให้เป็นหนึ่งล้านดอลลาร์ให้ได้แล้วก็ทำอัตราการชนะต่อเนื่องนะโดยที่ไม่ได้เปิดติดต่อกันนะครับ จะเปิดแบบคนละช่วงเวลาเนี่ยต้องการให้ชนะติดต่อรวดเนี่ยห้าสิบหมายรวดซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะสำเร็จก่อนกัน ผมก็ต้องการที่จะฝึกให้ตัวเองมีทักษะในการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีแล้วครับ แล้วก็ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำ โบรกเกอร์โบรกเกอร์หนึ่งที่ผมเพิ่งแข่งเทรดไปแล้วก็ได้รางวัลจากการแข่งเทรดนะครับก็คือเป็นโบรกเกอร์ โบรกเกอร์นี้ครับ โบรกเกอร์ชื่อ PrimeXBT นะครับอันนี้ผมผมก็เพิ่งชนะไปนะครับได้ได้เป็นที่สอง ก็คือ ในจุดนี้นี่ครับตอนแรกได้ที่สามครับแล้วก็ที่สองอ่ะน่าจะเป็นการสมัครเข้ามาหรือว่าเป็นลักษณะไม่ผ่านเกณฑ์อะไรสักอย่างครับ คือผมสมัครเข้ามาผมก็สมัครต่อจากผู้อื่นมาผมก็เลย อาจจะถูก เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็ตอนแรกที่สามและที่สองมีปัญหาครับผมก็เลยถูกขยับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแทนเอ้ยที่สองแทนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้มาสามร้อยห้าสิบดอลลาร์ กลายเป็นที่สองไป ก็เงินก็โอนเข้าไปในพอร์ตนะครับนี่ครับ เงินที่มาเนี่ยมันเป็นโบนัสนะครับสามร้อยห้าสิบดอลลาร์เราไม่สาเราไม่สามารถเบิกออกมาได้นะครับเราสามารถเอาโบนัสตรงเนี้ยที่ได้ฟรีมาเนี่ยจากการที่เราแข่งเทรดเนี่ยเอาไปเทรดแล้วถ้าเราได้กำไรเนี่ยเราก็สามารถเอากำไรตรงนั้นถอนออกมาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ในบัญชีนี้ผมก็ จาก สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตอนนี้ผมทำขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์แล้ว ก็ค่อยๆทำไปครับ ก็ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆเราได้มาทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ เป็นเงินก็ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย ได้ครับตอนนี้ ผมก็จะพยายามรักษาเอาไว้ ตอนนี้เปิดไม้เล็กๆไปก็ ยังบวกอยู่นิดหน่อย กำลังลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าพอดีเพิ่งเข้ามาเห็นไม้เข้าเมื่อกี้ผมก็เลยเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่แหละ อ่า และตัว <coughs> โบรกเกอร์ตัวนี้ก็ใช้งานไม่ได้ยากนะครับ ก็หลังจากเราเข้าเนี่ย คือบางส่วนใหญ่ที่เราเล่นโบรกเกอร์มาเนี่ย หลายๆโบรกเนี่ย มันจะมีจุดทศนิยมแค่ประมาณสอง สองตำแหน่งเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่โบรกเนี่ยจะมีถึง สาม ตำแหน่งเลยครับ ซึ่งคนที่เล่นที่ไม่ต้องการเสี่ยงสูงนะครับ หรือมีทุนน้อยๆเนี่ย สามารถเล่นใน ทศนิยม สาม ตำแหน่งนี้ได้เนี่ย จะมี ศูนย์จุด หนึ่งสามแปด เนี่ย หลอดอันเนี้ย หลอดตัวอย่างนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะบอกว่าเข้าไปตอนเนี้ย เข้าไปที่ สิบห้า ดอลลาร์ เนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า take profit ก็คือข้างบนเนี่ยครับ ถ้าเราลาก เราลากขึ้นไปได้ง่ายๆเลย ก็หลอดเนี้ยครับ หลอด ศูนย์จุดหนึ่งสาม ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นมาถึงจุดเนี้ย เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ แล้วถ้าเกิดว่าเรา stop loss เราเนี่ย กราฟลงมาถึงจุด stop loss ตรงเนี้ย แปลว่าไอ้ไม้ ศูนย์จุดหนึ่งสามแปด เนี่ย ถ้าเราแพ้เราจะ เราต้องเสียไปที่ หนึ่งร้อยหก ดอลลาร์ ประมาณนี้ ส่วนสีเหลืองๆข้างล่างเนี่ย ถ้าเราจะเห็นเนี่ย มันจะบอกเลยว่า จุดที่จะล้าง liquid liquid liquidate ของเรานะครับ หรือพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยของเราคือทำให้พอร์ตเราแตกนั่นเอง เนี่ย ถ้าเกิดกราฟลงมาถึงจุดเส้นสีเหลืองนี้เมื่อไหร่ก็จะบอกว่าพอร์ตแตกนะครับ มัน เลยเข้าใจไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวอย่างใน ใน <coughs> ในบัญชีที่ผมกำลังแข่งอยู่แล้วกัน เพราะบัญชีนั้นที่ผมแข่งอยู่เนี่ย มันเป็นบัญชีแข่ง แต่ตอนนี้หมดลุ้นไปแล้ว ผมก็เลยเอาบัญชีนี้มาเป็นตัวอย่างแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือบัญชีตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดู ก็จะเห็นว่าเนี่ยบัญชีตอนนี้ผม จะเหลืออยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วเราสามารถตั้ง leverage ได้นะครับ ค่าความเสี่ยงเนี่ย เราสามารถปรับได้ครับ เราจะปรับให้เหลือต่ำๆ คือมีจุดทศนิยม สาม ตำแหน่งยังไม่พอนะครับ เราสามารถเลือกอัตราความเสี่ยงต่ำๆได้ลงไปอีกครับ ได้ถึงต่ำสุดถึงคูณสองนะครับ เห็นไหมครับ สูงสุดก็คูณร้อยเห็นไหมครับ เอ้ย คูณ คูณ สูงสุดก็คือคูณสองร้อยนะครับ มันลากไปไม่ได้แล้ว เพราะผม พอร์ตผมไม่ได้ใหญ่พอแล้ว ตอนนี้มันเลยได้สูงสุดแค่ แค่ร้อยหนึ่ง แต่จริงๆได้สูงสุดถึงสองร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราเล่นแค่ยี่ คูณยี่สิบก็ได้นะครับ อ่ะ เราก็ปรับไป อ่ะ พอคูณยี่สิบเนี่ย ตรงนี้สมมติเราใส่ไปเนี่ย ใส่เป็นหน่วยของดอลลาร์นะครับ หรือเราจะเป็น บี ที ซี ก็ได้นะครับ แต่เอาหน่วยดอลลาร์เราเข้าใจกันอย่างนี้เนาะ เอาเป็นดอลลาร์ไปเนี่ย สมมติเราใส่ไป หนึ่งพัน ดอลลาร์ พอเราเลเวลเลทคูณ คูณยี่สิบนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ย ไปที่ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ margin ที่เราใช้อยู่ที่ สี่สิบแปด ดอล นะครับ ซึ่งเรามี margin ตอนนี้เราในพอร์ตเรามีอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ดอล อ่าถ้าเราคิดว่าเราจะเปิดตรงนี้ แล้วเราจะเปิด สมมติว่าเราจะเปิด S อ่าผมก็เปิด S แล้วครับ จะเปิดกด แล้วกดเลยปุ๊บตึ๊บนี่ตอนนี้เปิดละ เปิดออเดอร์ละ นะครับในเปิดออเดอร์ข้างล่างเห็นไหมครับนี่เปิดออเดอร์เปิดมาละ พอออเดอร์เปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ เราจะเห็นแล้วว่า <coughs> สมมติว่าเราต้องการจะใช้ ตัว stop loss ตอนนี้เราเปิด S เนาะ อ่า stop loss อยู่ตรงนี้ เราก็เลื่อน stop loss แล้วเนี่ยง่ายไหมครับ เสร็จกดโอเค อ่าแล้วสมมติว่าเราอยากจะ take profit อ่ะเราลงมาแค่ประมาณแค่ตรงนี้ อ่ะ ปุ๊บผมสมมตินะครับ อันนี้ผมสมมติเลยปุ๊บเนี่ยไม่ยากครับนะครับ นะครับ ไม่ยากเลย เราจะบอกให้เสร็จเลยครับใช่ไหมเราเปิดไม้เนี่ยไปที่หลอตจำนวนหลอตคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า หลอตใช่ไหมครับ โอ้โห เปิดได้ หลอตได้ต่ำมาก ถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้เราเสียแค่ห้าดอลลาร์ แต่ถ้าเรามาตรงนี้ปุ๊บเราจะได้สามดอล สามจุดห้า ดอลลาร์เห็นไหมครับ ในในหลอตเดียวกันนะครับ แล้วเราไปดูครับว่าพอร์ตเราจะแตกก็ต่อเมื่อกราฟต้องไหลไปถึงตรงไหน นี่ครับเห็นไหมครับ เราสามารถคำนวณความเสี่ยงและจำนวนเงินที่เราเหลือหลังจากเราลงไม้นี้ไปได้ เราจะเหลืออีกเท่าไหร่เห็นไหมครับ เราสามารถเออ เนี่ยครับ มันดีอย่างนี้ครับ ผมรู้สึกว่า ถ้าผมเล่นบ่อยๆผมก็ชอบเหมือนกัน เพราะผมก็ใช้โบกเนี้ยแข่งจนผมได้รางวัลมาเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าเออถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ผมมีลิงก์แนะนำอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เพื่อนๆกดคลิกลิงก์แล้วก็สมัครกันได้ครับ ไม่ยากครับ ไปลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตน แล้วก็มาแข่งแบบผมได้เลยครับ ถ้าต่อจากผมไปแล้วเนี่ยสามารถไปแข่งขันได้เลย เราอาจจะเจอกันในสนามแข่งนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไปทำ บี ที ซี ต่อนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู บี ที ซี กันดีกว่า ล่าสุดที่ผมทำไปเนาะ ผมบอก กรอบสีเหลืองก็กรอบสีเหลืองตรงนี้ เข้าใจว่าเจ้าน่าจะพาลากลงมากิน stop loss ฝั่ง B ก่อน แล้วค่อยขึ้นไปกินฝั่ง S แล้วก็ค่อยลง แต่ทำไปทำมาปุ๊บ เป็นทรงนี้เลย ก็ยังไม่แน่นอนครับ อาจจะเป็นไปอย่างที่ผมกล่าวก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดณตอนนี้คือพูดง่ายขึ้นมานี่ จุดตรงนี้นะครับ แล้วลงมาเนี่ย ผมว่าลงเป็นการลงคือลงต้องลงเลยครับ สำหรับผมนะครับ แต่มันกราฟอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ แต่อยากให้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า ผมว่าน่าจะเป็นการลง อย่างเงี้ย ลงเลย นะครับ แต่การลงก็ไม่ใช่แบบลงเส้นตรงนี้นะครับ แต่สำหรับผมอะผมว่าน่าจะต้องลงเลย ต้องรีบลงเลย เพราะเดี๋ยวยังไงพวกตลาดอะเงินเดือนออกเนี่ย เดี๋ยวคนก็ต้องเข้า นะครับ อาจจะลงมาถึงตรงนี้ก่อน โซนตรงแนวเนี้ย นี่ครับโซนแถวนี้ก่อน เริ่มกับตรงนี้ครับ พอโซนตรงนี้เสร็จปุ๊บก็อาจจะ มีการกลับขึ้นไปเนาะ กลับขึ้นไปเพื่อทำให้คนลังเลตกลงจะ S หรือจะ B แน่เพราะบางคนก็ B ก็คิดว่าได้ราคาดีเนาะ อาจจะกลับขึ้นมาแล้วก็ กลับลงไป โดยประมาณนี้นะครับอันนี้มุมมองที่ผมมองนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังรออยู่ก็ก็ดีใจด้วยนะครับแต่ผมอะไม้เนี่ยที่ผมยัง S อยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่ได้มาทำให้เพื่อนดูเนาะไม้นี้ ไม้นี้ผมยัง S ของผมอยู่ ก็ พูดง่ายถามว่ายังอยู่ไหมก็คงยังอยู่แหละครับ นะ ไม้นี้ผม S อยู่ตรงนี้นะเริ่มต้นอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ทำนี่ผมเข้าตรงนี้ ก็ยังอยู่ นะครับแล้วตรงเนี้ยผม ไปดู stop loss แล้วเนี่ยผมจะเลื่อนไปที่ประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยว เอาเป็นว่าผมเลื่อนไปแล้วครับในในตัวโบกที่แข่งไอ้ที่อ่า บัญชีทดลองพอครับแต่ไม่ได้มาทำตรงนี้แต่รู้ว่าเลื่อนขึ้นไปน่าจะเลื่อนไปแค่แต่แถวประมาณนี้เองครับแถวเนี้ย อ่าประมาณเนี้ย แสนเก้าหกร้อยเนี่ยครับประมาณเนี้ยอ่า ผมเลื่อนไปประมาณแสนเก้าหกร้อยแล้วกันอ่ะแสนเก้าหกร้อยอ่ะประมาณนี้แสนเก้า หกร้อยอ่ะเจ็ดร้อยแล้วกันในโบกเผื่อไว้หน่อยเพราะในโบกนี่ไม่ไม่ตรงกับ ตรงนี้อ่ะเนี่ยตอนนี้ผมก็ขยับ stop loss ผมไปประมาณนี้ นะครับโอเค อันนี้คือมุมมองของผมนะครับแต่ยังไงเพื่อนๆก็ระวังหน่อยเพราะตอนนี้เคลียร์ เคลียร์ตัว stop loss ฝั่งตรงนี้ไปแล้วเห็นไหมครับ ท่านเพื่อนเห็น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสักครู่ครับนี่เห็นไหมครับเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้กันไหม ฮึบนะครับเดี๋ยวขอยุบตรงนี้ก่อน เนี่ยครับ stop loss ตรงเนี้ยปึ๊บเป็นไงครับล่าสุด เกิดอะไรขึ้นครับ ปึ้งเห็นไหมครับขึ้นมาเลยตรงที่ผม โซนนี้นะครับเป็นไงครับ stop loss ตรงนี้ โดน โดนล้างไปครับ ขึ้นมาตรงนี้ถามว่าไกลเนี่ยไม่ไกลแต่ตอนนี้กราฟทำไมดูดึงลง อาจจะลงไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับตอนนี้ stop loss มาตรงนี้แล้ว เพราะอย่างที่ผมเคยทำครับ เจ้าอะตรงนี้คือเป็นเจ้าทั้งหมดที่ลงมาตรงนี้ก็เป็นเจ้าทั้งหมดที่ลงมา แล้วตรงเนี้ยผมว่าก็น่าจะเป็นการลากขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมลากขึ้นมาครับ ลากขึ้นมากินโซนตรงเนี้ยที่ sideway อยู่พักใหญ่นะครับกิน stop loss แล้วคราวนี้ผมว่าน่าจะเป็นทรงเนี่ยอย่างนี้แหละครับลากลงไปเลย ใครที่ B ตรงเนี้ยนะครับเห็นเส้นปะผมไหมต้องทะลุลงมาครับ B ตรงนี้ก็จะถูกล้างทั้งหมด S ถูกล้าง B ถูกล้างคราวนี้ก็ต้องไปเล่น B ชุดนี้ต่อเลยครับเนี่ย ที่เรารอกันอยู่ขึ้นมาใช่ไหมครับ อาจจะเกิดทรงลังเลหรืออาจจะลากลงเลย ได้หมดเลยครับตอนนี้เนี่ยหรือจะทิ้งดิ่งเลยก็ได้ ดิ่งพระสุธาหรือจะ อย่างที่บอกครับกราฟยังไงก็ต้องมี นับหนึ่ง สอง สามเนาะก่อนที่จะขึ้นหรือที่จะลงอันนี้มุมมองของผมคือมุมมองลงนะครับเพื่อนๆก็ <coughs> ลองไปตัดสินใจแล้วพิจารณาดูได้นะครับแต่อันนี้ผมก็ น่าจะบอกว่าผมเข้าไม้นี้ไปแล้วผมก็เลยแค่รอเนี่ยไม้นี้อันนี้ก็ ถ้าเพื่อนยังรออยู่ก็ เป็นการรอที่ปลอดภัยครับมารอที่ลอยเลยตรงนี้สักหน่อย เนาะ ตรงนี้ก็ไม้นี้ของผมก็ ยังเปิดไว้อยู่แล้วกัน ก็ stop loss ก็ เพราะว่ามันก็มาถึงจุดโซนสีเขียวที่ผมว่าไอ้โซนสีกรอบสีเหลืองที่ผมทำไว้นะครับ โอเคอันนี้ก็ของ BTC ก็จบไปประมาณนี้ผมก็คงจะปล่อยลงไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็วันนี้ผมขอแถมอทองคำนิดนึงครับพอดีว่ามีน้องคนหนึ่งก็อยากขอให้ช่วย ดูทองคำให้หน่อยผมก็เลยรับปากประมาณคร่าวๆแต่ ผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย มาทำทองคำสักเท่าไหร่เลยก็เลยไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูทองคำแป๊บนึงครับ ก่อนที่วันจันทร์จะเปิดจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ทองคำนี่อึ๊บ ตอนนี้โดนล้างไปแล้วอันนี้จุดตรงนี้ปุ๊บลงมาโดนล้าง จุดตรงนี้อ่าโอเคจุดตรงนี้อยู่ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้จุดใหญ่อยู่นี่ บี ใหญ่ ขอสักครู่นะครับอันนี้คือทองคำเนาะ อันนี้ S ใหญ่ตรงนี้ S ใหญ่สุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น S อ่าโอเคอันนี้ก็เพิ่งล้างไปเหมือนกัน สักครู่นะครับขอดูตรงนี้ก่อนโซนตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็น S S ตรงนี้เพิ่งล้างอันนี้ไปล้างนี้ไปล้างไปโอ้ S อันนี้ล้างอันนี้ด้วย แปลว่า S เนี่ยลงตอนนี้ลงละ ตอนนี้ลงมาละเอาลงมาเสร็จปุ๊บมาล้างตรงนี้อ่ะตรงนี้ตัวล้างไปตัวล้างไป ตัวล้างไป ขอดูสักครู่นะครับ <coughs> ตรงนี้ ผมเคยทำทองคำมองเหมือนขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนผมว่า โอเค โอเค ตรงนี้ BTC ทองคำ ตรงนี้น่าจะเป็นโซน ที่คน S ลงมาเนาะ แล้วก็ตั้ง stop loss แถวนี้ อ่ะ อันนี้ B ตรงนี้ปุ๊บ ถ้ามุมมองขึ้น <coughs> ตอนนี้ทองคำ สำหรับผมนะ ผมว่าน่าจะเป็น เปิดมาอาจจะขึ้นไปสักนิดนึงแล้วครับ แล้วก็ย่อลงมาทะลุตรงนี้ครับ ทะลุแถวนี้ แล้วก็จะต้องขึ้นไปเคลียร์นี่ครับ เคลียร์นี่ แล้วก็ย่อ ย่อมาแถวนี้ครับ มาขึ้นไปเคลียร์นี่ มุมมองน่าจะประมาณนี้ครับ มีทองคำเนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่แนะนำในการลงทุนนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะเปิด trade setup ไว้ผมก็จะรอ B แถวๆนี้แล้วกัน นี่ stop loss ก็ น่าจะตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ อาจจะมากินแค่ตรงนี้ก่อน อ่ะผมก็จะเปิด trade setup ของผมไว้ประมาณนี้ อันนี้เป็นทองคำนะครับ ผมก็จะรออยู่แถบๆเนี้ย ให้ชัวร์ๆก็ อาจจะเป็น เดี๋ยวขอดู เนี่ยครับ น่าจะแหลมมาหน่อย ประมาณตรงนี้ อ่า stop loss ผมก็น่าตรงนี้ หรืออีกสักหน่อยก็ไปนี้เลยก็ได้นะครับ เปิดความเสี่ยงต่ำๆไว้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตอย่างเงี้ยครับ คูณ แล้วก็ leverage ก็น่าจะเป็นหนึ่งต่อห้าสิบ ครับจุดเปิด จุดรอนะครับ นี่ครับ การเป็นเทรดเดอร์ที่ดีต้องมี trade setup นี้ครับ และจุดเข้าเนี่ยก็คือจุดที่เราต้องอดทนรอครับ เนี่ยสำคัญมาก คนเรารอไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็หาจุดยอมแพ้ครับ เพื่อคุมความเสี่ยง ไม่มีอะไรแน่นอนครับ แต่สุดท้ายก็คือจุด take profit ทำให้เราสามารถทนเขียวได้นะครับ เราอย่าเก่งแต่ทนแดง เราต้องทนเขียวได้ด้วย ถ้าเรามี trade setup เราก็สามารถทนเขียวได้ครับ นี่ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนหลักลุ้นขึ้นไปอันที่สอง อันที่สาม ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็มองประมาณนี้ ก็คือตอนนี้ เจ็ดสิบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น่าจะไปตกอยู่ฝั่ง S ครับ ส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น่าจะมากลับมาเป็นฝั่ง B ครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า S เนี่ยถูกล้างไปแล้วเนี่ย S ตรงนี้ S ตรงนี้ S ตรงนี้ถูกล้างด้วยตรงนี้นะครับ พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยพูดง่ายบางคนน่ะมาออกับตรงนี้ละ พออตรงนี้เสร็จเกิด S ชุดใหม่ขึ้นมา ในเวลาเดียวกันฝั่งนี้ก็กลายมากิน B ครับ เห็นไหมครับ กิน B ตรงนี้ กิน B ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เราจะมาเคลียร์ B ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย เคลียร์ B นี้ เคลียร์ B นี้เสร็จปุ๊บ ผมว่าน่าจะต้องขึ้นไป ไปเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์โซน S ที่ S กันใหม่ๆตรงนี้ออกมาครับ เพราะสงครามยังอยู่เนาะ ถ้ากลับมาตรงนี้ได้ผมว่ามีสิทธิ์โอกาสลง ลงยาวแล้วครับ อาจจะ อาจจะเคลียร์อิหร่านได้เรียบร้อย อิหร่านอาจจะขอยอมแพ้ครับ โอเคครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ เพื่อนๆสามารถไปกด ติดตามกด subscribe ไว้ได้นะครับ เพราะผมทำคลิปเสร็จผมจะรีบลงโพสต์เลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจว่าผมมีเครื่องมืออะไรผมเป็นฟรีแลนซ์อยู่ใน Faswork นะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกอย่างไม่ได้ชี้นำในการลงทุนนะครับ เพื่อนจงศึกษาเรียนรู้ให้มากๆครับ ถ้าเรา จะคิดได้อะไรง่ายๆ เราก็ต้องเสียอะไรที่มัน เยอะพอสมควรครับ อย่างผมเนี่ยกว่าจะมายืนจุดนี้ได้ ผมเสียเวลาของผมไปประมาณ ห้าถึงหก ปีครับ เพื่อแลกกับสิ่งที่ผมได้อ่านโครงสร้างได้มองเห็น ภาพกว้างๆนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกับเชิงความเป็นจริงเข้ามาประมวลนะครับ ก็เพื่อนๆก็ถูกใจกดไลค์ไว้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เป็นเทรดเดอร์ที่ดี มีเครื่องมือในการหาเงิน ที่ถูกต้อง แล้วก็มี trade setup เป็นของตัวเอง ขอให้เพื่อนโชคดีครับ มีความสุขกับการเทรด และขอให้ร่ำรวยกับทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ